อาจารย์ครับการบวชเรามุ่งเน้นแสวงหาความสงบสุขทางใจแต่สำหรับโครงการบวชพระแสนบวชทีละเยอะๆเช่นนี้จะไม่เกิดความวุ่นวายหรอครับ
เจริญพร ถามว่า นักเรียนเรียนหนังสือเนี่ยไปที่โรงเรียน คนเรียนเยอะๆอย่างเตรียมอุดมสวนกุหลาบอะไรอย่างนักเรียนที สามสี่ พันคนเนี่ยมันจะวุ่นวายไหม เสียสมาธิในการเรียนนี่เรานั่งดูหนังสือเองที่บ้านดีกว่าไปโรงเรียนแล้ววุ่นวายเป็นไหมเอ่ย ไม่เป็นเพราะว่าจะมีกี่พันคนก็ตามในมหาวิทยาลัยเป็นหมื่นเนี่ย เขาก็มีการแบ่งเป็นชั้นใช่ไหม แล้วก็มีเป็นห้อง ถึงคราวก็เข้าเรียนห้องใครห้องมันเสร็จช่วงพักก็ไปทานข้าวถึงเวลาก็เข้าแถวหน้าเสาธงถึงเวลาก็ไปเล่นกีฬาทุกอย่างพอมีการวางระบบไว้ดีแม้คนจะเยอะแต่ก็เป็นระบบระเบียบแล้วพลังหมู่จะเสริมพลังเดียว ถ้าเราเองไปอ่านหนังสือเองที่บ้านถามตัวเองดูสิ ตอนเด็กๆเราไม่เข้าโรงเรียนนะ เดี๋ยวนี้เขามีโฮมสกูลนั่นนี่ใช่ไหมก็คือว่าเรียนเองที่บ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดเรานั่งดูหนังสือเองที่บ้านตั้งตารางสอนเลยบอกไม่ต้องเสียเวลาเดินทางรถไม่ติดด้วย แปดโมงดูหนังสือวิชานี้หนึ่งชั่วโมงเก้าโมงดูวิชานั้นไล่วันละเจ็ดชั่วโมง คิดว่าทำได้ไหม เดี๋ยวก็เออนั่นแวะไปนั่นนิดนึงเออแวะไปเดินเล่นหน่อยแวะไปซื้อของแวะไปเข้าเน็ตแวะไปเล่นเกมสุดท้ายวันหนึ่งตั้งตารางสอนเจ็ดชั่วโมงเนี่ยจะได้ดูถึงชั่วโมงสองชั่วโมงหรือเปล่า แต่พอเข้าโรงเรียนแล้วแล้วก็เออเราก็สามารถเรียนได้นะ เพราะมีพลังหมู่ช่วย ถึงเวลาใครๆก็อยู่ในห้องกันเพราะมีระเบียบของโรงเรียนกำกับไว้ เดี๋ยวก็มีอาจารย์มาสอนเราก็เรียนไปด้วยความรู้เราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เขาพิสูจน์แล้วว่าการเรียนที่ได้ผลที่สุดเนี่ยก็คือการเรียนที่เป็นระบบอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น การมาบวชแสนอย่างนี้เนี่ย ก็เหมือนเป็นการประยุกต์ พอเราบวชพร้อมกันเป็นกลุ่มเนี่ย ถึงเวลาก็ตื่นพร้อมกันสวดมนต์ด้วยกันนั่งสมาธิด้วยกันออกบิณฑบาตด้วยกันมานั่งฉันด้วยกันช่วยกันล้างภาชนะล้างบาตรล้างภาชนะส่วนกลางช่วยกันเช็ดถูทำความสะอาดศาลาเสนาสนะ แล้วก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิกันต่อฟังเทศน์ฟังธรรมตามหลักสูตรที่อบรมเป็นระยะระยะตลอดเนี่ย พอเห็นใครๆเขาก็ทำกันจะทำให้เราเองก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆเลยถ้าเราบวชทีเดียวคนเดียวเนี่ยถามว่าใครจะนั่งสอนเรา จะมีครูบาอาจารย์มาสอนเราตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจนถึงเข้านอนมีไหม ว่าเออมาสอนให้เนี่ยผู้ที่มาบวชเนี่ยคนเดียวเนี่ยนะแล้วให้พระอาจารย์สลับกันมา สามสี่ องค์มาดูแลเราคนเดียวเนี่ยจะมีใครเขาทำให้ แต่พอบวชพร้อมๆกันปั๊บเนี่ยมันก็เป็นระบบเป็นหลักเป็นสูตรนี่ใช่ไหมทุกอย่างก็จะได้ผลและเป็น